มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปต่อไปเราจะไปขออ่า Ultimate Attack นะครับ Ultimate Attack ไปเลย ไปเลย เจ้ามังกร โผล่มาซะ หรือว่าจะขอซุปเปอร์อีกรอบดีวะ โอ้ my god ไม่ต้องยิ้มมาก เอาพรมาซะดี โอ้ ขอซุปเปอร์ไม่ได้แล้วครับ ขอได้แค่สองครั้งนะฮะ โอเค งั้นเราไปขอ Ultimate Attack ปะ Shocking Dead Ball What the fuck เป็นไงวะ ไม่รู้เกาหัวแกรกๆ โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่า มาครับ มาดู Shocking Dead Ball นะครับ ว่าจะเป็นยังไงที่ขอพรมาเมื่อกี้นี้นะครับ อ่า X โอ้โห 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 ใช้ได้อยู่นะครับ มาครับ Ultimate รอบที่สองนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ใส่เลยนะครับผม go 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 นะครับ ไปดูซิว่าท่านเทพเจ้ามังกรนะครับ จะให้อะไรเราขึ้นมา ปาชวิงดิ อีกแล้วครับท่านนะครับ เห็นมา สามสี่ รอบแล้ว น่ารักเลยนะครับ ดูซิว่าจะได้อะไร กับท่า Ultimate รอบที่สองนะครับ จะขอให้ครบเลย Ultimate รอบที่สองไป Minus Energy Power Ball ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกัน อ่า ต้องไปลองดู บ๊ายบายครับผม ขอบคุณมากเลย อ่า เดี๋ยวเราไปดู skill กันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะฮะ โอเคมา Y ฮึบ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห โอ้โห คุณพระ เมื่อกี้มันลูกอะไรวะนะ โอเค นั่นแหละครับผม minus energy power ball แล้วเจอกัน บ๊ายบาย